วันอาทิตย์จะเป็นวันที่มีtraffic มากที่สุดเพราะว่าถือว่าเป็นวันโซเอาจะดูกันนะครับว่าสนามนี้หลังจากที่เราจะเปิดต้อนรับสนามเอ่อเอ่อไปว่ากันทีแล้วเราจะไต่ไปถึงไหน และเป็น National Series นะครับ ซึ่งถือว่าใครที่จะ เอ่อปีนี้เรามีโซเอาหลาย category ด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งหมดประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าคนนะครับ และยังไม่จบ Family ในช่วงอ่าเป็น season นะครับ
Million lives. You start by ripping people out of it. You redefine the modern athlete. Welcome them into the fold. You start a global movement. Tribe of millions who are dedicating their lives to becoming unbreakable. Possible. Because you stand for something. You stand for a better, more resilient.
And Spartans, welcome to the Arrival Press Conference of twenty ใหญ่กรกฎาคม ชลบุรี สิงหาคม กันยายนที่นี่ที่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ แอบกระซิบออกใหม่ว่าบัตรที่ ยี่สิบเอ็ด กิโล sprint ห้า กิโล และ Spartan Kids ของเรา โซ and Hurricane twelve Hour Spartan Race Thailand นะคะจัดโดยรัฐของ Spartan Race ในประเทศไทยตลอด สาม ปีที่ผ่านมา และในปีนะคะการจัดงานที่ยิ่งใหญ่